ครับสวัสดีครับทุกคนทุกท่านวันนี้ผมก็จะมาอยู่ในเกม Hitman Reborn เช่นเคยครับ
どんなに強い敵でも仲間のために必死で戦う。
<laughs> เสียงสูงไปไหนเนี่ยทุกคนเมื่อเช้าผมเพิ่งสุ่มยามาโมโตะ10 รอบแล้วได้ครับทุกคนสังเกตเพชรผมดิจาก 2,000 ตอนนี้เหลือ 200 ครับ โอ้โห นี่ ทุกคนเดี๋ยวผมถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมให้ดูนี่ยามาโมโตะผมก็อัพถึง 8,000 อยู่เลยนะครับก็ไม่ได้อัพอะไรมาก
しぐれ金時は親父から受け継いだ大事な俺の相棒なんでね。
ตอนนี้เงินผมก็จนเนี่ย ผมจนเงิน <laughs> ก็คือ ส่วนถ้าผมได้เงินปุ๊บผมก็มาอัพอะไรพวกเนี้ยทุกคนนี่ วันนี้ผมก็จะมารีวิวยามาโมโตะนะครับ มาเราไปรีวิวกันเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนนี่ ผมก็จะเริ่มเกมนะครับ ผมจะเอายามาโมโตะมาแทนเบลก่อนนะครับทุกคนมา
待たせたな。行くぞ。
นี่ โอเคครับทุกคนนี่เรามาอยู่ในเกมแล้วเรามารีวิว skill การโจมตีธรรมดาก่อนเลยเป็นการฟาดน้ำไปนะครับ
これを試すしかねえな。これを試すしかねえな。
มาครับ skill แรก เป็นคล้ายๆคลื่นทอร์นาโดครับ นี่โคตรเท่เลย แล้วต่อไป skill ที่ 2ครับปังเป็นการฟันศัตรูขึ้นฟ้าแล้วก็ฟันรัวๆกลางอากาศครับ
ベタディロンディネ。の雨。
โคตรเท่เลย ส่วน skill ที่3ทุกคนอาจจะมองไม่ชัดเดี๋ยวผม ลองให้ใหม่นะครับทุกคน มาครับ skill ที่3 ปังเป็นการคล้ายๆถีบดาบไปแล้วก็พุ่งตัว
の雨。
ต่อนะครับแล้วก็ย้อนกลับมา
これを試すしかねえな。
เท่เท่แต่ละ skill คือเท่มากเลยครับทุกคน
これを試すしかねえな。これを試すしかねえな。
นี่ฟันธรรมดาก็เท่ ไม่ใช่ไม่เท่นะทุกคนเท่มากด้วย ส่วน ulti ผมว่าน่าจะไม่ได้ใช้แหละ เพราะว่า คือยามาโมโตะมัน damage แรงมากอะทุกคน
これを試すしかねえな。
แต่ว่าไม่ค่อยอึดนะ ไม่ค่อยอึดมา โอเค ทุกคนก็จบแล้วเราก็จะไป
やったな。
ในโหมด arena เลยครับทุกคน นี่ทุกคนเซตที่ผมจะใช้ก็ตามนี้เลย มาเรามาจับเวลากันเลยว่า ใครจะเป็นผู้โชคดีมาแข่งกับผม อู้ เวล20ทุกคนเวล20มาฝั่งเขามีอะไรมั่ง อุ้ยแหลกเกิน ฝั่งเขามีเบลด้วยทุกคน ส่วนฝั่งผมก็ มีซึนะโลกอนาคตซึนะปัจจุบันและยามาโมโตะก็ ไม่มีอะไรมากทุกคนก็รอเกมไปเรื่อยๆเลย ช้ามากเกมนี้ โอเคครับทุกคนเราก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็โดนเขาซัดเต็มเลย มาก็ทำให้เสียเวลาอะไรมากก็
これを試すしかねえな。
เราไปรับชมการเล่นของผมกันเลยครับ อาจจะมีเงียบมั่งนะทุกคนก็ต้องใช้สมาธินิดนึง
マジでいかねえとな。
水の雨。マジで行かねえとな。
มาครับทุกคน
コントロディロンディネ。
ก็อันตีมาแล้วปัง ไปโอ้โดนนิดเดียว
マジで行かねえとな。水の雨。これを試すしかねえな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 。ロンディネ。これを試すしかねえな。水の雨。マジで行かねえとな。これを試すしかねえな。これを試すしかねえな。これを試すしかねえな。マジで行かねえとな。これを試すしかねえな。
俺のパンチを食らえ。
水の雨。これを試すしかねえな。マジで行かねえとな。水の雨。マジで行かねえとな。
โอ้โอ้ทุกคนทุกคนโอ้ผมจนมุมโอ้ยามาโมโตะผมแตกแล้ว
拳の出番だな。
มาทุกคนต่อชนะเลย
戦う気はないのか。イクスパーナー。ゼロチームファーストエディション。イクストリーム。次は俺の番だ。お前の弱点は見切った。ゼロチーム突破。ファーストエディション。イクストリーム。イクスパーナー。ゼロ地点突破。俺は5割から戦う気はないのか。ゼロ地点突破。ファーストエディション。お前の弱点は見切った。ゼロ地点突破。ファーストエディション。その
เอา คน
悪くねえな。
อ๋อมันยอมแพ้
死ぬ気で戦うその勇気は
ว้าวไม่ต้องสู้ให้เสียแรงเลยทุกคนมันยอมแพ้เองเลย
永遠に残るんだ。
มาครับทุกคนก็มาปิดคลิปกันเลยดีกว่าถ้าทุกคนชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายอาริกาโตอาชิมัต
どんなに強い敵でも。
เฮ้ย